ในขณะที่กระแสสังคมกำลังวิพากษ์ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติฉบับใหม่ ว่าจะกลายเป็นเครื่องมือฟอกนายทุน หรือคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชน คณะกรรมาธิการวิสามัญผู้ร่างกฎหมายฉบับนี้ จึงออกมาชี้แจงอย่างเปิดอกตรงไปตรงมา ภายใต้การนำของนายเลาฟั้ง บัณฑิตเทอดสกุล รองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญคนที่หนึ่ง พร้อมด้วยนายวีรนันท์ ฮวดศรี รองประธานคนที่สี่ และนายฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุล โฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญ ได้ร่วมกันแถลงผลการประชุม ให้สาธารณชนเห็นภาพรวมที่แท้จริงของกฎหมายฉบับนี้
กฎหมายที่ประกาศไว้ตามกฎหมายอยู่แล้ว เรื่องนี้การใช้กฎหมายฉบับนี้ไป ยกเลิกแนวเขตเหล่านั้นมันเป็นการพูดไกลเกินไปนะครับ การที่จะไปยกเลิกกฎหมาย ยกเลิกแนวเขตป่าตามกฎหมาย ต้องไปออกกฎหมายเฉพาะต่างหากอีกฉบับหนึ่ง ไม่สามารถที่จะมาออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อไปยกเลิกแนวเขตป่าตามกฎหมายเดิมได้ อันนี้เป็นคนละเรื่องกันนะครับ
ข้อครหาที่หนักสุดคือข้อสงสัยว่าร่างกฎหมายนี้จะกลายเป็นช่องโหว่เอื้อประโยชน์ให้นายทุน โดยเฉพาะผู้ที่มีการครอบครองที่ดินจำนวนมากในเขตป่า ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญยืนยันว่าไม่เป็นความจริง นายฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุล โฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกล่าวว่า ในการประชุมสองครั้งที่ผ่านมา คณะกรรมาธิการวิสามัญได้วางหลักเกณฑ์ชัดเจน เพื่อคัดแยกผู้ที่สมควรได้รับการนิรโทษกรรมด้านที่ดินโดยมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมอุทยาน และฝ่ายความมั่นคง เข้ามาให้ข้อมูลอย่างละเอียด ซึ่งผลจากการตรวจสอบพบว่า แม้คำสั่งคสช.เดิม จะเน้นดำเนินการกับกลุ่มนายทุน แต่ในทางปฏิบัติกลับพบว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่า ดังนั้นจึงยืนยันว่าเป้าหมายหลักของร่างกฎหมายนิรโทษกรรมด้านที่ดินฉบับนี้จึงเป็นไปเพื่อแก้ไขจุดอ่อนดังกล่าว และมุ่งช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ไม่ใช่เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อนายทุน อีกหนึ่งข้อกังวลของร่างกฎหมายฉบับนี้คือ อาจมีการเปิดช่องให้มีการยกเลิกแนวป่า หรือกระตุ้นให้มีการบุกรุก เพื่อรอการนิรโทษกรรมในอนาคต ประเด็นนี้นายเลาฟั้งรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญได้ยืนยันเช่นเดียวกันว่า การนิรโทษกรรมด้านที่ดินในครั้งนี้ไม่ใช่การบ่อนทำลายกฎหมาย แต่เป็นการเยียวยาความไม่เป็นธรรมจากการใช้คำสั่งพิเศษ และที่สำคัญคือร่างกฎหมายฉบับนี้จะนิรโทษกรรมเฉพาะผู้ที่ครอบครองพื้นที่ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่านั้น ผู้ที่บุกรุกหลังจากนั้นยังถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเช่นเดิม และคนเหล่านี้จะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากกฎหมายฉบับนี้ ร่างนิรโทษกรรมด้านที่ดินมีบทบาทสำคัญในการเยียวยาความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นจากนโยบายภาครัฐในอดีต โดยเฉพาะต่อประชาชนรายย่อยที่ตกเป็นผู้ถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกที่ดินของรัฐ ทั้งที่หลายกรณีเป็นการอยู่อาศัยหรือทำกินมาก่อน จะมีการประกาศเขตป่าหรือคำสั่งทวงคืน การมีกฎหมายนี้จึงไม่เพียงแต่ช่วยปลดภาระทางคดีและลดความขัดแย้งระหว่างรัฐกับประชาชน แต่ยังเป็นโอกาสในการสร้างความไว้วางใจและวางรากฐานใหม่ ให้การจัดการที่ดินมีความยั่งยืนและเป็นธรรมมากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้วิธีเผชิญหน้า หรือผลักประชาชนออกจากพื้นที่เสมอไป อย่างไรก็ตามกฎหมายลักษณะนี้มีความเสี่ยงหากขาดกลไกคัดกรองที่รัดกุม เพราะแม้เจตนารมณ์จะมุ่งช่วยเหลือประชาชน แต่หากเปิดช่องให้กลุ่มทุนแทรกตัวเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ จะกลายเป็นการซ้ำเติมปัญหาเดิม ซึ่งกฎหมายควรจะแก้ไข นอกจากนี้การนิรโทษกรรมต้องมีกรอบเวลาชัดเจน ไม่ควรกระตุ้นให้เกิดการบุกรุกใหม่ โดยหวังผลในอนาคต อีกทั้งต้องไม่ส่งผลกระทบต่อแนวเขตป่า หรือบั่นทอนหลักกฎหมายปกติ ดังนั้นคณะกรรมาธิการจึงจำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน รักษาสมดุล ระหว่างการคืนความเป็นธรรม กับการปกป้องผลประโยชน์สาธารณะ ในการแถลงข่าวคณะกรรมาธิการวิสามัญได้ยืนยันแล้วว่าจะพิจารณารายละเอียดของร่างกฎหมายฉบับนี้ โดยเริ่มตั้งแต่ชื่อไปจนถึงบทบาทสำคัญของรัฐมนตรีผู้รักษากฎหมาย และจะพิจารณารายละเอียดทุกถ้อยคำอย่างระมัดระวัง เพื่อให้มั่นใจได้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการคลังของภาครัฐ และไม่เป็นการเปิดช่องโหว่ให้นำไปสู่ความเสียหายในอนาคต